กฎหมายเนี้ยมันจะต้องมี Impact ใหญ่มากกับประเทศไทย แล้วก็เหมือนพวกทางธุรกิจหรือว่าตัวบริษัทที่เป็นลูกค้าของเราค่ะจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ
นอกเหนือจากข้อมูลลูกค้าเนี่ยข้อมูลของบุคคลในองค์กรก็เป็นเรื่องสำคัญ กลุ่มของข้อมูลที่เขาเก็บอยู่ในตอนนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทได้บ้าง แล้วประเภทไหนถือว่าเป็นข้อมูลอ่อนไหวนะครับแล้วก็ควรจะจัดการกับมันอย่างไรบ้างดูในต้นทางเลยนะครับเพื่อจะเอามา ทำเป็นตัว report นะครับในการหาช่องว่างทางกฎหมาย
หลังจากได้อ่านคู่มือนี้แล้วเนี่ยปฏิบัติตามตัวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ง่าย แล้วก็ manage risk ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อาจารย์ครับวันนี้เรามาที่พิพิธภัณฑ์ของลอกเลียนแบบของTilleke and Gibbins ซึ่งเป็น law firm ชื่อดังในประเทศไทยนะครับ แล้วเราก็มาได้พบกับคุณนพ partner ของกลุ่ม sector ทางเทคโนโลยีนะครับ
คุณนพครับ firm Tilleke & Gibbins เนี่ยมีชื่อเสียงนะฮะโด่งดังทางด้าน IP มากเลยนะฮะเป็น firm ที่ให้บริการครบวงจรในประเทศไทย แล้วก็กลุ่มประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตอนนี้นะครับการให้บริการเนี่ยขยายพรมแดนมาถึงกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอยากจะให้เล่าให้ฟังครับว่าการให้บริการเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยกับลูกความทั้งในไทยแล้วก็ใน Southeast Asia นะฮะเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ค่ะ ก็จริงๆแล้ว Tilleke Gibbins เนี่ยเรา เหมือนมีโอกาสจะได้สัมผัสกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลตั้งแต่สมัยที่เป็น GDPR ค่ะ ก็จริงๆแล้วคือด้วยความที่เรามี footprint อยู่หลายประเทศทั่ว Southeast Asia เราก็จะมีลูกค้าที่มีความกังวลว่ากฎหมาย GDPR เนี่ยจะมีผลบังคับกับเขาหรือเปล่า นั่นเป็นจังหวะแรกเลยที่เราเริ่มเหมือนมี exposure ในตัวกฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอตัวพรบเนี่ยทางครม.เขาอนุมัติแล้วพออนุมัติแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้ทันทีว่ากฎหมายเนี้ยมันจะต้องมี Impact ใหญ่มากกับประเทศไทย แล้วก็เหมือนพวกทางธุรกิจหรือว่าตัวบริษัทที่เป็นลูกค้าของเราค่ะจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจ เราก็เลยพยายามที่จะสร้างทีมขึ้นมานับตั้งแต่ตอนนั้นก็อย่างน้อยก็สัก 3-4 ปีแล้วอะค่ะ
อืมครับ แล้วตอนนี้ก็คือว่าทั้งSoutheast Asia ก็ practice area นี้แบบเต็มที่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ จริงๆ แล้วทีมเทคโนโลยีของเราอะค่ะ มันเป็นลูกผสมระหว่างครึ่งหนึ่งมาจากทางทีม IP ซึ่ง IP เนี่ยเขาก็จะมีส่วนที่เป็นเรื่องของซอฟต์แวร์
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์
ครับ
แล้วก็ touch เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีโดยตรง
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นทีม corporate commercial ก็คือทีมที่เป็นกฎหมายธุรกิจ
อืม
ซึ่งเราก็มีลูกค้าเป็นกลุ่มเทคโนโลยีอยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยผสานกันทำให้เป็นทีมที่มีความรู้ความเข้าใจเทคโนโลยี
อืม
ส่วนเรื่องกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ด้วยจริงๆแล้วมันเป็นเทรนด์ของทั้งโลก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทีมอื่นๆ ที่ออฟฟิศอื่นๆเนี่ยก็ต้องมาทำเหมือนกันแล้วเราก็เลย
ก็ต้องมาทำ เออ
build ตัว expertise ของเรานี่แหละให้ทีมที่ประเทศไทยเนี่ยสามารถช่วยทีมต่างประเทศของเราเนี่ย support ในเรื่องการปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ
ครับ อืม อืม
มันก็จะดีถ้าเกิดเป็นลูกค้าไทยและอยากจะไปทำงานต่างประเทศ
ครับ
เราก็อยากจะบอกได้ว่า เอ๊ะ กฎหมายไทยเป็นอย่างนี้นะ และอย่าลืมล่ะว่ากฎหมายที่พม่าเป็นยังไง สมมุตินะคะ
อืมครับแล้วโดยเฉพาะว่า ที่เป็นออฟฟิศไทยแลนด์เนี่ยก็เริ่มเข้ามาจับแล้วก็เริ่มพัฒนาตรงนี้ตั้งแต่ GDPR นิดนึงครับครับเป็นยังไงนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ตอนแรกเนี่ยส่วนใหญ่คำถามจะมาสองทาง
ครับ
คือ flow จากบริษัทไทยเนี่ยเขาก็จะกังวลว่า เอ๊ะเขาบอกว่า GDPR มี extra territorial effect
ครับ
แล้วเขาต้องปฏิบัติตามหรือเปล่า อย่างเช่นพวกเครือโรงแรมที่เขามีเว็บไซต์ที่สามารถซื้อหาหรือเช่าห้องได้จากต่างประเทศ
ครับ
หรือว่าเป็นบริษัทที่เป็นสายการบิน ที่เขามีการขายหรือมีออฟฟิศอยู่ในประเทศกลุ่มยุโรปอะค่ะเขาก็จะมีconcern
ครับ
ว่าคำว่า extra territorial effect เนี่ยมันเป็นยังไง
เป็นยังไง
เพราะว่ากฎหมายไทยเราก็พูดกันตรงๆว่าเราก็ไม่รู้ว่าคอนเซปต์นี้เป็นยังไงใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยคุ้นกับ ครับ
อันนั้นเป็น flow แรกที่เรามาจะได้คำถามเยอะ เราก็ work กับตัว law firm ที่อยู่ที่ยุโรปเพื่อที่จะทำพวก advice อะไรต่างๆ
ครับ
ให้กับบริษัทในประเทศไทย อีก flow หนึ่งที่มักจะถามก็เพราะว่า GDPR มันกลายเป็นเทรนด์ของทั้งโลก เขาก็เลยถามกลับมาว่าแล้วกฎหมายไทยล่ะ
จะมีไหมล่ะ
จะมีไหม ถ้าตอนนี้ไม่มีเป็น general มันมีอะไรบ้าง เราก็จะอธิบายอย่างเช่น
ครับ
สมัยก่อนเราจะมี sector telecom ที่มีกฎหมายที่คุ้มครองเป็นการเฉพาะหรือ sector banking อะค่ะ
ครับ
แต่พอมี PDPA ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันกลายเป็นกฎหมายที่เป็นลำดับที่เป็น general ทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมี impact แล้วเราก็เลยพยายาม build awareness ให้กับลูกค้ามาตั้งแต่แรกเลยค่ะ
งั้นเล่านิดเดียวครับตรงนี้ว่าไอ้แล้วพอมี PDPA กฎหมายไทยครับพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมามันคำถามมันเป็นยังไงครับถามว่าเหมือน GDPR ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นบริษัทต่างชาติอะค่ะที่เขาคุ้นเคยกับ
ครับ
GDPR แล้วเขาก็จะถามว่าเหมือนไหม เหมือนไหมเช่นว่าเอกสารที่เขามีอยู่ใช้เหมือนกันเลยได้ไหม
ใช้ได้เปล่า
training ที่มีอยู่ใช้เลยได้ไหมเราก็จะบอกได้ว่า
ครับ
principle ของกฎหมายไทยเนี่ย เหมือนเป็นระดับ international standard เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีกลิ่นของความเป็น
ครับ
GDPR อยู่เยอะ
ครับ
เราเลยแนะนำว่า localization เนี่ยทำได้ ก็คือเอาสิ่งที่เขามีอยู่แหละ เอามาปรับใช้เข้ากับกฎหมายไทย อันนี้เป็นลูกค้ากลุ่มแรกนะคะ
ครับ ครับ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นคำถามที่เป็นคำถามคลาสสิก ฉันต้องทำอะไรบ้าง
อ่า
<laughs> เนี่ยค่อนข้างคลาสสิกมาก ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำว่าเราจะเข้าไปช่วยดูให้
ครับ
หรือทำเป็นเขาเรียกว่า gap analysis นะคะก็คือเข้าไปเป็นโปรเจกต์เลย
ครับ
เข้าไปทำ health check ให้ว่าลูกค้าเนี่ยมีการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลตรงไหนบ้าง และตรงไหนที่จะต้องเกิดช่องว่าง และจะต้องปฏิบัติตามให้สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ทันนะคะ
พอตอนนี้เรามาทำเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทางเตียกี้ก็ต้องการทีมงานแล้วก็บุคลากรจำนวนมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกว่าทีมงานของทีมเทคโนโลยีเนี่ยแบ่งจากทนายกลุ่มที่เป็นกลุ่มทนาย IP แล้วก็เป็นกลุ่มของแผนกกฎหมายธุรกิจ จริงแล้วมันเป็นการประสานกันของทีมงานของการทำ PDPA เพราะว่าเราพูดจริงๆตอนที่กฎหมายออกมาแล้วมี grace period ตอนแรกที่เป็น 1 ปีเนี่ยมันเนื้องานเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมาก partner ที่ดูหลักๆตัวโปรเจกต์เนี่ยก็มี 2-3 ท่าน แล้วก็มี associate หรือ lawyer ที่ช่วยทำงานบนโปรเจกต์เลยเนี่ยก็มีเป็น 10 คนนะคะแล้วก็วันนี้ก็เลยพาน้องๆ2 คนมาด้วยก็เป็นมีคุณนพรัตน์หรือคุณปองแล้วก็
อืม น้องๆมา ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณเกลลินหรือเจสันนะคะ
ครับสวัสดีครับครับ
จริงๆ ถ้าอย่างนี้นะครับงานมีเยอะเลยนะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันมีความท้าทายอะไรนะครับที่ได้ให้บริการลูกค้าไปครับระหว่างตัว PDPA นะครับกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกับตัวงานทาง Legal Service ที่ทำครับผม
ได้ครับก็จริงๆงานที่ทำนะครับก็มี scope service หลากหลายนะครับอย่างที่คุณน็อปได้เรียนไปในตอนต้นนะครับว่าจริงๆเนี่ยมีทั้งในส่วนของการทำ gap analysis นะครับแล้วก็การทำเอกสารนะครับในส่วนที่เราจะเจอเรื่อง challenge เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วงของ gap analysis นะครับหรือการหาช่องว่างทางกฎหมายนะครับเหมือนอย่างที่คุณน็อปบอกว่าเหมือนการทำ health check อะครับเราก็จะเข้าไปช่วยดูประเด็นปัญหาของลูกค้านะครับว่าจะเจออะไรบ้างนะครับซึ่งประเด็นสำคัญส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในแง่มุมของการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยก็คือในเรื่องของการแจ้งหรือเปล่าแจ้งรายละเอียดตามที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่าในมาตรา 23 นะครับในตัวพระราชบัญญัติกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับในเรื่องถัดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการขอ consent ไหมนะครับอ้างฐานโดยชอบด้วยกฎหมายถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลจากแหล่งอื่นนะครับแล้วก็อาจจะมีการเก็บข้อมูลของเด็กด้วยในบางทีนะครับและประเด็นสำคัญอีกเรื่องนึงเลยนะครับก็คือการโอนข้อมูลไปยังต่างประเทศ
อืมครับ
นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยนะครับที่เราเจอบ่อยมากนะครับคือไอ้ประเด็นสำคัญต่างๆเนี่ยมันจะซ่อนอยู่ตามแต่ละขั้นตอนกระบวนการในแต่ละบริษัทที่เราเจอมาครับ
ครับก็คือเหมือนกับว่าเราทำอยู่ในกลุ่ม ธุรกิจเทคโนโลยีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บริการหลักๆที่ทำอยู่ก็จะเป็นกลุ่มงานแบบไหนนะฮะ
จริงๆมีหลายส่วนงานเลยครับอย่างยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีก็คือพวกอีคอมเมิร์ซนะครับ
ครับ
บริษัทที่มีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองนะครับหรือบริษัทที่ทำเกี่ยวกับพวก
ครับ
telecom
อืม
นะครับการสื่อสารต่างๆครับ
ครับ ครับซอฟต์แวร์
ซอฟต์แวร์ใช่ครับใช่
ครับ ครับแล้วมันเหมือนเนื้อหาอุปสรรคประเด็นที่เกิดขึ้นจากเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
โอเคครับคือด้วยทุกวันนี้ครับอย่างที่หลายๆคนอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับมีบทบาทมากขึ้น
ครับ ครับ
ในเศรษฐกิจในกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยครับมีการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้ครับก็จะเป็นพวกซอฟต์แวร์ต่างๆหรือระบบต่างๆนะครับ
ครับ
ที่นำมาใช้ปรับใช้กับเรื่องการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยถ้า นอกเหนือจากข้อมูลลูกค้าเนี่ยข้อมูลของบุคคลในองค์กรก็เป็นเรื่องสำคัญถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆบริษัทนะครับเขามีการนำเอาเทคโนโลยีนะครับพวกซอฟต์แวร์ต่างๆเช่นMyHR Workday Humanica เนี่ยครับมาใช้ในการจัดการข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ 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 อืม ครับ
ตรงนี้เองเนี่ยเราก็เข้าไปช่วยดูด้วยเหมือนกันนะครับว่าด้วยความที่มันเป็นช่องทางในการที่เก็บข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
ครับ คือมันตรงๆเลยข้อมูลส่วนบุคคล
ใช่ถูกต้องใช่ครับมันเลยมีความจำเป็นนะครับที่เราเข้าไปช่วยดูว่าเอ๊ะข้อมูลที่เข้ามาจากช่องทางนั้นนะครับมันมีการจัดการข้อมูลอย่างถูกต้องหรือเปล่าอย่างที่เรียนไปก็คือเรื่องการจัดเก็บข้อมูล
ครับ ครับ
มีหลักเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดอย่างชัดเจนอยู่แล้ว
ก็คือแปลว่าไม่ได้มีข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าเท่านั้นละมีองค์กรธุรกิจที่ต้องเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลของลูกจ้างหรือพนักงานด้วย
ต้องครับ
อันนี้เราก็ทำให้บริการตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่เราเข้าไปช่วยดูด้วยครับ
ค่ะ ในบางกรณีค่ะลูกค้าบางส่วนเนี่ยเป็นลูกค้าที่เป็น B2B อะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาทำธุรกิจกับ
ครับ
business ด้วยกันไม่ได้ทำธุรกิจกับลูกค้าที่เป็นคนธรรมดาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อมูลส่วนบุคคลของคนภายในองค์กรเนี่ยเป็นส่วนที่เป็นสิ่งที่เขา concern มากที่สุดด้วยซ้ำเขาไม่ได้ concern กับข้อมูลของลูกค้าที่เขาเก็บอยู่ข้างนอกด้วยค่ะคือ
อ๋ออันนั้นเป็นนิติบุคคลซะมาก
ใช่ใช่ค่ะคือเขาจะ concern ว่าเฮ้ยเขามีพนักงานอยู่ในโรงงานเนี่ยแบบเป็นร้อยเป็นพันคนเขามีตัวแทนอยู่แบบ1,000 2,000คนอย่างกลุ่มของบริษัทประกันอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบตัวแทนซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่พนักงานไม่ได้เป็นลูกจ้างแต่เป็นคนภายในองค์กรนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความ
อ๋อครับ
concern ที่หลากหลายอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อก็แปลว่าการบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้อาจจะมีผ่านสัญญาจ้างแรงงานเท่านั้นมันมีมิติอื่นๆที่ทำให้ต้องมีการบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่เอ๊ะเรามีตัวอย่างที่ทำให้กับลูกค้าที่เป็น Life Science อยู่บ้างไหมคะอย่างเช่นพวกที่ทำพวก clinical trial อะไรอย่างเงี้ยมันมีตัวอย่างอะไรสนุกๆที่เราพอจะแชร์ได้ไหม
อืมก็มีบ้างนะคะก็คืออย่างบริษัท Pharmaceutical อะค่ะเขาก็จะมีการเก็บข้อมูลอาจจะเป็น ของโรงพยาบาลหรือว่าอาจจะเป็นของตัวบุคคลอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ third party vendors หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคแล้วที่เราเจอเป็นประจำอะค่ะอย่างเช่นว่าข้อมูลที่เป็นเลขของคนไข้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราให้เขา handle ยังไงอะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทางลูกความที่เป็นลักษณะบริษัท Pharmaceutical จะถามมาบ่อยมากค่ะว่าตัวเขาไม่ได้อยากเก็บข้อมูลของคนไข้ค่ะแต่ว่าจะเก็บเป็นลักษณะของตัวเลขซึ่งเขาไม่สามารถที่จะ identify ได้ว่าคนคนนั้นเป็นใครยกเว้นที่จะ track กลับไปที่โรงพยาบาลหรือว่าที่ตัว third party vendor ที่ให้ service กับเขาในการติดต่อกับคนไข้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทางเราก็จะแนะนำว่าจริงๆแล้วถ้าตัวเลขตัวเนี้ยมันไม่สามารถที่จะใช้ identify ได้หรือว่าการที่จะ identify กลับไปได้อะค่ะ
อืม
มันยุ่งยากมากมัน complex มากอะค่ะมันก็อาจจะไม่เข้าตามข้อบังคับของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ค่ะ
อืม อืม อืมครับแล้วมีประเด็นแบบ คือเวลาพูดถึงข้อมูลบาง field มันก็คำถามส่วนใหญ่จะถามแบบนี้นะแต่จริงๆงาน HR มันกว้างมากใช่ไหมครับมันมีข้อมูลอะไร อื่นอีกไหมที่เขาแบบว่ามีปัญหามาถามเราแล้วก็เป็นประเด็นแบบ common ที่เขาชอบถามกัน
ก็จริงๆส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเรื่องข้อมูลอ่อนไหวนะครับแน่นอนว่า
อ่า
กลุ่มนายจ้างครับเขามีการให้สวัสดิการลูกจ้างอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยข้อมูลที่เรากังวลแทนลูกค้าประจำเลยก็จะเป็นข้อมูลอ่อนไหวนะครับหรือข้อมูล sensitive นะครับ
อืม
ที่กฎหมายเนี่ยกำหนดเอาไว้เลยว่าหลักเนี่ยจะต้องขอ explicit consent ใช่ไหมครับขอความยินยอมโดยชัดแจ้งนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยลูกค้าก็จะถามมาบ่อยมากครับว่า
ศาสนา
ใช่คือ หลายๆข้อมูลนะครับว่าข้อมูลเหล่านี้คือข้อมูล sensitive หรือเปล่านะครับเราก็มีหน้าที่เข้าไปช่วย identify ให้นะครับว่ากลุ่มของข้อมูลที่เขาเก็บอยู่ในตอนนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทได้บ้างแล้วประเภทไหนถือว่าเป็นข้อมูลอ่อนไหวนะครับแล้วก็
ครับ ครับ อืม อืม
ควรจะจัดการกับมันอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยครับที่เราเข้าไปช่วย
อืม อืม
ที่เป็นปัญหาใหญ่ๆครับ
นี้จริงๆมันมีปัญหาจริงๆไอ้กระบวน HR process เนี่ยมันเริ่มมาอาจจะตั้งแต่ มีการ recruit นะฮะ
อ่ะครับ
ใบก่อนใบสมัครเลย มีการทำสัญญาจ้างแรงงาน หรือแม้กระทั่งเลิกเป็นลูกจ้างนายจ้างกันแล้วเนี่ยเหล่านี้มันมีข้อมูลส่วนบุคคลตลอดสายเลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ประเด็นเหล่านี้มันมีความสำคัญในทางปฏิบัติมากน้อยยังไงบ้างไหม
มีครับแน่นอนเลยเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกเริ่มต้นก่อนแล้วกันนะครับว่าเวลาทางสำนักงานเข้าไปช่วย
ครับ
เราดูตั้งแต่ต้นทางเลยครับตั้งแต่ข้อมูลไหลเข้ามานะครับแล้วก็ข้อมูล
อืม ใช่
process ในองค์กรยังไงบ้างมีการส่งต่อข้อมูลไปให้บุคคลที่3หรือเปล่านะครับหรือมีการส่งข้อมูลไปให้ต่างประเทศไหมจนสุดท้ายเนี่ยข้อมูลเหล่านี้ไปอยู่ตรงไหนถูกทำลายยังไงบ้างเราดูให้ทั้งสายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญก็คืออยู่ในทุกๆขั้นตอนนะครับก็คือเราเข้าไปช่วยลูกค้าเนี่ยอย่างที่บอกก็คือดูตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับเพื่อจะเอามา
อ๋อ
ทำเป็นตัว report นะครับในการหาช่องว่างทางกฎหมายแล้วก็
ที่บอกว่า gap analysis คือดูตลอดสายเลย
ใช่แล้วก็ให้ recommendation ใช่ใช่ครับใช่
ทีนี้พอมาโควิดนะช่วงโควิดที่ผ่านมามีประเด็นอะไรที่เกิดขึ้นบ้างไหมครับที่ต้องทำ
ก็ทางสำนักงานก็จะได้รับข้อสอบถามมาเยอะจากฝ่ายทรัพยากรบุคคลเนี่ยแหละค่ะว่า เขาจะสามารถเก็บข้อมูลอุณหภูมิของคนของบุคลากรในองค์กรได้ไหมข้อมูลว่าบุคลากรนะคะเดินทางไปที่ไหนมาบ้างมีการใกล้ชิดกับบุคคลที่มีความเสี่ยงว่าจะติดโควิดไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่ง เขาก็จะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วอย่างเนี้ยเขาจะต้องขอความยินยอมไหมหรือเขาจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างอะค่ะ
อืม อืม
ก็เป็นคำถามที่สำนักงานได้รับมาบ่อยในช่วงนั้น
จะแชร์นิดนึงได้ไหมฮะว่าคำแนะนำเป็นยังไงครับถ้ากรณีแบบนี้บริษัทอยากจะเก็บข้อมูลพนักงานเผื่อเป็นความรู้ให้กับ คนดู
ค่ะก็คือถ้าจริงๆแล้วอะค่ะตามตัวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลถ้าเป็นข้อมูลที่มีความอ่อนไหวอะค่ะก็จะต้อง require explicit consent
ครับ
แต่ทางนี้ทางนั้นนะคะในตัวบทเขาก็มีข้อยกเว้นให้อยู่อย่างกรณีเนี้ยค่ะก็จะมีข้อยกเว้นกรณีที่เป็นเรื่องของประโยชน์ด้านการสาธารณสุขเช่นการป้องกันโรคระบาดที่อาจจะเผยแพร่เข้ามาในราชอาณาจักรอะค่ะซึ่งทางสำนักงานก็มองว่าตัวโควิดเนี่ยเป็นโรคระบาด
ครับ
แล้วการเก็บข้อมูลก็เป็นประโยชน์สาธารณสุขของบุคคลในราชอาณาจักรอะค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันควรที่จะเข้าตัวข้อยกเว้นนี้ไม่ต้องขอ
อืม
consent ก็ได้ค่ะ
อืม
ก็นอกจากนี้ก็มีช่วงโควิดจะเป็นช่วงที่เราได้คำถามประมาณนี้เยอะค่ะ แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่ากฎหมายไทยในอนาคตของเรามันคงจะ mature ไปเหมือนของ
ครับ
GDPR จริงๆอะค่ะ เคยมีครั้งหนึ่งบริษัทที่เป็นบริษัทของอิตาลีอะค่ะที่เขามีสาขาที่นี่เขาก็บอกว่าของที่อิตาลีเนี่ยมีguideline
อืม ครับ
ของ GDPR เรื่องการเก็บอุณหภูมิ
อืม
ว่าตรวจได้
อืม
แต่เก็บข้อมูลไม่ได้ เก็บได้เก็บคู่กับอะไรได้บ้าง
อืม
ถ้าอุณหภูมิสูง
อืม อืม
แปลว่าเก็บได้ไหมถือว่าเป็น sensitive หรือยัง หรือว่าอุณหภูมิ
ครับ
37 แปลว่าไม่ sensitive อะค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าหลักการของกฎหมายพวกนี้ในอนาคตเนี่ยกฎหมายไทยเนี่ย
อืม อืม
เราคงจะตามไปถึง complexity ที่มีลำดับขนาดนั้นนะคะ
อืม ครับครับ ใน TDPG 3.0 เนี่ยเราก็ Tilleke ก็ได้มาร่วมกับเราพัฒนาขึ้นมา
ใช่ค่ะก็ในครั้งนี้เนี่ยเราอยากมีโอกาสที่จะเป็นมีส่วนร่วมในการพัฒนาตัวคู่มืออันนี้นะคะเนื่องจากเรามองว่าเราอยากจะเปลี่ยนบทบาทของสำนักงานกฎหมายเป็นเชิงรุกมากขึ้น
ครับ
คือเราอยากช่วยให้เกิดการป้องกันหรือ prevent
ครับ
ไม่ให้กระทำผิดดีกว่าที่ว่ากระทำไปแล้วปรากฏว่าไม่ถูกต้องตามพรบค่ะเราก็เลยอยากให้เอาความรู้ความเข้าใจของเราอย่างที่เราคุยกันเรื่อง
อืม
HR เนี่ยที่มันค่อนข้างจะ complex มากๆเนี่ยเอามาช่วยสร้างคู่มือในการปฏิบัติตามเป็น
อืม
preventive measure ของภาคธุรกิจนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็จริงๆเนี่ย Tilleke ครับก็ได้มีการพัฒนาตัว guideline สำหรับให้สมาคมประกันภัยเพื่อ sector ของประกันภัยด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่ก็ หลักการเนี่ยค่อนข้างจะสอดคล้องกับประเทศกลุ่ม GDPR คือว่าถึงแม้ว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยจะมีเป็นการเฉพาะนะคะเป็นการทั่วไปแต่การปฏิบัติตามแต่ละ sector เนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนแล้วมันก็อาจจะยุ่งยากเราก็เลยช่วยกับทางภาคธุรกิจของประกันเนี่ยในการจัดทำคู่มือในการปฏิบัติตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งตอนนี้ตัวคู่มือเนี่ยเราก็กำลังจะเสนอให้กับทางคปภ.พิจารณาต่อไปนะคะ
อืมครับทีนี้ guideline นี้ก็จะมาตอบโจทย์ตะกี้นี้ที่ว่า
ใช่
จะเป็นตัวคอยบอกแหละว่าไม่ที่ชอบถามกันว่าข้อมูลนั้นเก็บได้ไหมตะกี้นี้ที่คุยกันว่าอะไรอุณหภูมิเก็บได้ไหมก็ จะได้รู้แนวทางแล้วก็จะได้ลดความเสี่ยง
เพราะไอ้ตัวคู่มือตัว TDPG 3.0 เนี่ยค่ะคือทางเราเนี่ยก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นแล้วก็อยากจะช่วยทางมหาวิทยาลัยทางจุฬาลงกรณ์เนี่ยพัฒนาตัวคู่มือนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถในอนาคตหลังจากได้อ่านคู่มือนี้แล้วเนี่ยปฏิบัติตามตัวพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลได้ง่ายแล้วก็ manage risk ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ